เจ้ากักบาน สวัสดีครับพีรดนย์ก้นครัว หายไปนานเลย ช่วงนี้มีเวลาเข้าครัวอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นช่วงกักตัวโควิดนะครับ วันนี้ก็เลยมานำเสนอเมนูอาหารง่ายๆ ก็คือแกงส้มปลากระป๋องนะครับ ซึ่งวัตถุดิบหาง่ายแล้วก็เป็นเมนูที่เหมาะสมในการกักตัวมากเลยนะครับ เราก็จะทานคู่กับพวกปลาทอดเนาะอ่าวันนี้เรามีปลาหมึกนะครับ หมึกทอด นี่มันไม่ได้ไหม้นะ เพราะว่าหมึกเนี่ยเราเอาไว้พักใหญ่เลย เขาก็เลยสีคล้ำๆนะครับ ทานคู่กับแกงส้มได้เป็นอย่างดีเลยอ่าเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีติดตามวิธีทำแกงส้มปลากระป๋องสูตรพีรดนย์นะครับ ไม่ยากเลย ตามไปครับ นี่เราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์นี้ ไอตัวปลากระป๋องเนี่ยในภาษาเวียดนามเนี่ยเขาใช้คำว่ากาหก กาหกนะครับ ก็คือปลากาก็คือปลาหกก็คือกระป๋องก็คือปลากระป๋องนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ของไทยนะครับ ที่เวียดนามก็เป็นที่นิยมมาก ดอกเกลือเนาะใส่เข้าไปก่อน พริกแกงพริกแกงส้มนะ เราใช้แบบสำเร็จแบบที่ค่อนข้างละเอียดเลย ละลายเข้าไปในน้ำเดือดนะครับ ครับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ในการทำแกงส้มให้อร่อยเนี่ย เราจะใช้กะปินะครับ อันนี้เป็นตาเคยนะ เป็นกะปิดีเลย เราได้มานะครับ เราก็จะละลายเข้าไปด้วย นะครับ เป็นตัวกะปิเนาะ เราละลายเข้าไปด้วย อ่ะทิ้งไว้สักครู่ให้ตัวน้ำแกงตัวนี้มันละลายได้ที่ ให้มันได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเติมตัวปลากระป๋องนะครับ ของเราเนี่ยไม่ต้องยีให้ละเอียดนะครับ แต่บางสูตรเนี่ยเขาจะตำไปด้วยเลย แต่ของเราเนี่ยไม่ตำนะครับ เราใส่อะไรนะครับ กาหกใช่ไหมใส่เข้าไป นะครับ ก็อันนี้ก็จะเน้นผักนะครับ ถ้าใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งไปได้เลย แต่อันวันนี้เราเน้นอาหารที่ทำง่ายๆนะครับอ่ะใส่เข้าไปแล้วรอสักพักให้เขาเดือดนะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ใส่เข้าไป คือวันนี้เนี่ยเราจะปรุงเหมือนปรุงน้ำน้ำส้มไว้เขาไว้ก่อนนะ คือเราจะปรุงน้ำแกงไว้ก่อนแล้วเราใส่ผักทีหลังนะครับ ตรงนี้น้ำแกงเขาก็จะมีรสเริ่มมีรสหวาน นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนี่ไม่อร่อยนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็เหลือวัตถุดิบอีกอย่างเดียว ก็คือเรื่องของรสส้มรสเปรี้ยวนะครับ เราใช้วันนี้เราใช้มะขามเปียก หรือซอสมะขามก็ได้ พอน้ำเขาเริ่มเดือดนะครับ เริ่มเดือดได้ลักษณะประมาณนี้แล้วเนี่ย อันนี้สีมันน่ากลัวว่ามันเป็นสีของปลากระป๋องนะครับ ตัวตัวพริกแกงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก นะครับ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายไปนิดนึงอ่ะ มันก็จะหวานนวลๆแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะครับ เราก็จะเติมค่อยๆทยอยเติมผักของเรานะครับ เราก็ใส่เข้าไปทีละอย่าง นะ อันไหนสุกยากเราก็ใส่เข้าไปก่อนเนาะ เราใส่ไชเท้าเข้าไปก่อนนะครับ จริงๆถ้าใส่ไอตัว ดอกกระหล่ำอ่ะเข้าไปได้ก็ดีแต่วันนี้ไปแล้วไปตลาดแล้วรีบไปรีบกลับเพราะอยู่ในช่วงโควิดเขาเขาเขาไม่เจอนะฮะหาเขาไม่เจออ่าแล้วก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่พวกก้านๆของ นี่ครับเราใช้กวางตุ้ง จริงคะน้าก็ได้นะครับคะน้าก็ได้ อ่าเราก็ใส่พวกก้านๆเขาเข้าไปก่อน อ่าเราใส่ใบกวางตุ้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ยังไม่ได้เติมเนี่ยก็คือตัวดอกแคนะครับเดี๋ยวเราเติมดอกแคเข้าไปหลังสุดเพราะว่าเขาสุกง่ายหลังจากเราเติมดอกแคเข้าไปแล้วเนี่ยเราจึงใส่ไอ้น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับเพื่อให้ได้รสเปรี้ยวเมื่อกี้นี่แอบชิมดูนะก็อร่อยแล้วนะ อืม มันก็จะหวานหวานนวลๆนะ เติม ดอกแคเข้าไปแล้วเราก็จะปรุงรสเนาะ ทีนี้เอ่ออาหารประเภทนี้ครับก็สังเกตว่าควรจะกินกับ ปลาทอดปลาตัวเล็กทอดหรือว่าพวกปลาหรือของทอดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็จะค่อนข้างอร่อยเลยเดี๋ยวของเรามีปลาหมึก ปลาหมึกแห้งอยู่นะครับมีหมึกแห้งอยู่เดี๋ยวเราไปทอดก็น่าจะกินเข้ากันได้ นี่ครับมะขามเปียกในนี้มันจะมีรสหวานแล้วก็มีเค็มนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราเติมนี่ก่อนก็ได้ถ้าไม่เติมก็จะไม่อร่อย เติมน้ำปลาเข้าไปสักประมาณหนึ่งช้อนนะครับไม่ต้องเยอะนะน้ำปลาช้อนหนึ่งน้ำปลาดีเติมเข้าไปแล้วก็เราก็เติม น้ำมะขามเปียกนะขยำเรียบร้อยอันนี้ต้องต้มไม่สุกนะครับเราใช้น้ำอุ่นนะครับเป็นตัวขยำนะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะปวดท้องแต่ว่าถ้าเราต้มสุกแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งให้เขาเดือดเราก็จะค่อยๆชิมรสนะครับเนี่ยมีแต่ผักนั้นเลยนะครับทำง่ายๆโดยใช้ปลากระป๋องนะถ้าชอบปลากระป๋องเยอะ ก็ใส่ ปลากระป๋องเข้าไปเยอะหน่อยแต่อ่านี่แกงส้มเราก็เดือดเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องต้มให้ผักเปื่อยมากนะครับเผื่ออุ่นนะ นี่ก็จะทานแบบ สายผักเลยอร่อยดีนะครับก็เปรี้ยวๆช่วงนี้ ก็เปลี่ยนฤดูเนาะแล้วก็มีเรื่องของไวรัสระบาดด้วยเรามากินพวกผักแล้วก็ ที่มีรสเปรี้ยวๆแบบนี้เนาะเพื่อทำให้มันรู้สึกดีขึ้น อันนี้ชื่อข้าวแกงส้มนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นเวลาเราชิมเนี่ยมันให้มันออกรสเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็หวานหวานนวลๆของน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีเค็มนะตามหลังสุดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปทานกันทานกันทำทานกันในบ้านได้โดยมีปลากระป๋องเป็นวัตถุดิบนะครับโอเคแกงส้มไม่ได้ยาก อี พี เดี๋ยวไปทานกันนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ